สวัสดีครับผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ วันนี้มาแนะนำนก ใหม่ครับอายุกง บ่แน่ใจว่า สามสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ เนี่ยครับ อ่าสงสัยจะมีนกป่ามาหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ เป็นนกใหม่เลยครับนี่ ตั้งกระไดมานี่ หางยังบ่เคยหักเลยครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมมาลงใหม่เบิ่งครับ มาเบิ่งไล่เบิ่งรูปร่างหน้าตามันครับ ต้องลงมาเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวขึ้นเบิ่งเลย เนี่ยครับ กล่องก็ได้ กล่องก็บ่จับครับ ตัวนี้ถือว่ารูปร่างหน้าตาใส่ได้เลยครับ หน้าตางามครับนี่ แต่ว่าก็ยังบ่นิ่งบ่นิ่งเท่าไรครับ ก็เป็นนกที่แพงหางอะครับ เนี่ย สอยข้อถือว่าโอเคครับงาม อึ๊บ สอยข้องามไล่โอเคครับเดี๋ยว หาหมองที่มีแสงจักหน่อยก่อนครับโอ้ย เนี่ยครับ บ่สัตว์ครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาครับ ขันกับเสียง เสียงกลางครับเสียงกลางลบจักหน่อยครับ อุ้ยกล่องเขาบ่จับอ่ะ กล่องก็บ่โฟกัสครับ อ่านี่ครับโอเคครับ นี่รูปร่างหน้าตาถือว่ากะกะยังบ่นิ่งซ้ำตัวแรกเลยครับ เนี่ยครับ กุกเดียวครับ คือจังได้ยินอยู่หันละครับ เสียงก็ถือว่าใส่ได้ครับ เดี๋ยวเพิ่งไล่ไหม นี่เป็นนกที่แพงหางครับนกตัวนี้ เนี่ยครับ ไล่สนับปีกครับ เป็นนกอยู่ประมาณสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่แหล้วครับผมผมบ่แน่ใจนกตัวนี้ แต่ได้มานี่หางยังบ่เคยหักเลยครับ รูปร่างหน้าตานี่ถือว่าโอเคเลยครับหน้าตาดีล้อครับไล่ สนับปีกโอเคครับนี่ครับ นะครับอันนี้ผมก็เปิดอยู่สี่ร้อยกันครับ เนี่ยครับผม ขันหน่อยไปหน่อยนึงครับเมื่อกี้ บ่รู้ว่ามีนกมาหรือว่าตื่นหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจครับ นี่ครับ สอยข้อก็ถือว่าเม็ดเลี่ยงงามครับแต่ว่าก็พอถือว่าสูงทอโตก้อนนี่ครับ โอเคครับ เปิดอยู่สี่ร้อยครับถ้ามีร่วมทรงกับเก้าร้อยด้วยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ